สวัสดีค่ะท่าน วันนี้ข้าน้อยไปได้ต้นไม้ท่าน ต้นไม้ที่ถังขยะมีคนเอาไปทิ้ง เขาไปถิ่มพี่น้อง เขาไปทิ้งค่ะ ภาษาไทยด้วยนะคะ ดู โคตรสงสารนะท่าน ดู เขาไม่ได้น้ำไม่ได้อะไรเลย นะ สงสารนะท่าน ท่านดูเอา เหลืองหมดนะ ดูท่าน เขาเอาไปทิ้ง เขา มันไม่มีกระถาง ข้าน้อยไปเจอใน ในถังขยะ อืม ดู เราต้องเอาน้ำให้เขา ลองดูท่านว่าจะรอดไหม สงสารเขาน่ะ ไปทิ้งเลยไง โอ้ ไม่รู้ต้นอะไรท่าน ข้าน้อยจะดูแลเขา เอาเข้ามาในถังขยะ <laughs> โอ้ยโคตรสงสารเลยท่าน ดูที่น่ะ เขากำลังโตเป็นหนุ่ม ดูสิท่าน ดู สงสัยเขาเอากระถางทิ้งหรือเปลี่ยนกระถางไม่รู้ ฮะ
Plantera dem så länge. Jag vet vad du har lämnat här för någonting. Det är dött detta, kan jag bara kasta ut.
Yes. Du ska lämna bara vatten, va?
Dessa. Detta är ju redan dött, det kan ni bara slänga. Ja, de kan du använda de bägge.
Nej, de är inte död. Kolla.
Jag ser.
Den. De är inte död. Älskling.
En. Inget vatten. Det luktar. Surt vatten. Det är två hinkar.
Ja, två. Den.
Det är på en plats i alla fall.
Mm.
Så länge.
เราจะเอาตัว นี้
Du kan få in bägge här inte.
นี่ใส่แทนนะ
Filmar du eller?
อย่า
Är du törstig?
อย่า
Eller?
อย่า แย่นะ เธอก็หายน้ำไหมคะ แฟนถาม <laughs> โอ้ย ไปได้ของดีมาพี่น้องเอ้ย เพิ่นเอา เอาไปถิ่ม เอาเหล้าไปถิ่มยังได้ดู ตัวนี้เขาก็กำลังตายอยู่ ไม่รู้จะรอดไหมท่าน เดี๋ยวเรามาดูกัน โอ้ย ดูท่าน ไม่รู้จะตายหรือไม่ตายท่านเอ้ย ก็ต้องเอาน้ำให้เขาก่อน ก่อนที่เขาจะตายท่านเอ้ย น่าสงสารเขา ใบเหลือง เหี่ยวเฉามาแล้วท่าน ดูสินะอนาคตของเขา ดูสิท่าน ใบอ่อนๆก็กำลังตาย เหลืองหมดแล้ว จะต้องเอาน้ำมาให้เขานะท่าน น่าสงสาร นี่ นี่ข้าน้อยก็ซื้อมา ซื้อมาไม่รู้ตอนอะไรท่าน ตามยถากรรมท่านเลย นี่ซื้อมาท่าน นี่ก็ซื้อมา นี่ก็นานแล้วล่ะนี่นี่ต้นมะกรูดค่ะท่าน ในต้นมะกรูดสองต้น เอาเข้าบ้านเพราะว่ามัน มันหนาวเนาะ นี่ นี่ก็นี่ข้าน้อยก็ซื้อมา กำลังให้เขาขึ้นเลื้อยอันนี้นานแล้วต้นนี้ นี่เขาเรียกต้นอะไรไม่รู้ท่าน แต่อันนี้ก็ นี่ข้าน้อยก็ซื้อเขามา ซื้อก็แพงอยู่เลยจะไม่เข้าใจว่าทำไมเขากล้าทิ้งนะ เนี่ย ตัวนี้ ใบมันจะเป็นอย่างนี้ค่ะท่าน มันไม่ขาดออกจากกันเด้อ อืม นี่ก็เรียกอะไรไม่รู้สวยมากค่ะท่าน สวยมาก คนก็ว่ากวนอิมใช่กวนอิมไหมสวยมากท่าน นี่ก็ไม่รู้ต้นอะไร ตัวท่านเห็นสวยก็ซื้อมาอย่างเดียว <laughs> อันนี้ใต้ใบเขาเป็นสีเนี่ย เป็นสีม่วงม่วงเป็นสีม่วงม่วง อืม เขากำลังแตก แตกใบอ่อน กำลังลาย นี่ค่ะท่าน ขน้อยก็ใส่แกกันให้เขาเป็นคู่ไป อืม ไปได้เข้ามา อืม อันนี้ก็ไม่รู้ต้นอะไรท่าน เอามาอย่างเดียว <laughs> เพราะกำลังนี่นั่น อันนี้ก็ล่อแร่เหมือนกันเนี่ยขาดน้ำมา เห็นสงสารอยู่ร้าน มันจะตายก็เลยเอามา ที่แรกก็จะไม่เอาละ เห็นเขา จะตายแล้วเฉา เอาเข้ามา แต่นี่ก็ตั้งใจซื้อคู่กันมา นี่ค่ะ ดูได้ ฝั่งนี้ก็อะไรไม่รู้ท่าน ต้นไม้เห็นมันสวยก็ซื้อมาอีก ต้นไม้สวยเขาสวย เพราะว่าสวยก็สวยตามกันนะ มันจะออกเป็น เป็นสีออกเหลืองๆขาวๆนะคะท่าน จะขาวก็ขาวไม่หมด มันจะออกเหลืองๆ อืม ก็ไม่รู้นะท่าน เขาเรียกอะไรก็ไม่รู้ต้น นี่ค่ะ แก้วสารพัดนึก อันนี้ก็พอรู้ดูใน YouTube เอา นี่ก็ ผักกินได้ค่ะท่าน แฟนปลูก <laughs> ไว้ทำกับข้าว อันนี้ก็ ต้นอะไรไม่รู้ สงสัยมาจากบ้านเราอันนี้ ไม่รู้ชื่อท่าน เห็นก็เอามา เห็นมันสวยดี นี่แหละท่าน นี่ก็ต้นนี้ นี่แหละ ชีวิตอยู่กับต้นไม้ค่ะท่าน ต้นไม้ ที่ข้าน้อยชอบ ตึ้งตึง เขาเรียกอะไรไม่รู้ บัลลังก์เงินหรือเปล่าเขาเรียก แต่ใช่ไหมรู้นะ น้อยก็ไม่รู้ ซื้อไม้อย่างเดียวท่าน นี่ก็ซื้อมา นี่ก็ซื้อมา นี่ก็ซื้อมาค่ะท่าน ต้นมะกรูด ต้นมะกรูดสองต้น นี่เขาก็เป็นหมากแล้วเด้ เป็นหมากเล็กๆนะ ออกลูกแล้วท่าน ดูชอรี่ ชอรี่กินไงเลย ชอรี่ทำอะไรคะ ชอรี่กินน้ำ <laughs> ชอรี่กินน้ำ มือใหม่ มือใหม่ค่ะท่าน มือใหม่ มือใหม่ปลูกต้นไม้ แต่ไอตัวเนี้ยไม่รู้จะรอดไหม เราต้องเอาน้ำหยอดดูค่ะท่าน เราค่อยลองดู พรุ่งนี้ทำงานเดี๋ยวก็คงจะเคลียร์ให้เขา คลิปนี้ก็ไว้เติมนี่ก่อนเด้อท่านเด้อ ขอบคุณที่คนมาดูเด้อ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตาม เดี๋ยวเรามาดูว่าสองต้นนี้เขาจะรอดไหม ชีวิตของเขา สงสารท่าน ไปอยู่ใต้ถังขยะเนาะเขาเอาขยะไปทิ้งเราไปเจอพอดี โอ้ยไปงัดขึ้นมาท่านเลย ไปค้นออกมา สงสารเขา ถ้าเขารอดก็บุญแล้วเนาะ อืม เดี๋ยวคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้นะคะ สวัสดีจ้า